สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเค ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องมาอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก่อนนะครับ ปัจจุบันดัชนีเซ็ตนะครับก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,317.14 จุดนะครับ ปัจจุบันก็ยังเรียกได้ว่าดัชนีเซ็ตก็ยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะกลับตัวไปเป็นขาขึ้นได้เลยนะ แต่ว่าก็อาจจะมีการ rebound ระยะสั้นบ้างนะครับ อย่างในปัจจุบันก็เหมือนจะมีการ rebound ขึ้นมา แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวแล้วก็ขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ บริเวณ 1,400 จุดก็ อาจจะยังไม่ได้เห็นกันนะครับ แต่ชิงเซ็ตก็อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณนี้ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 จุดโดยประมาณนะครับ สำหรับจุดที่เราอาจจะต้องมาโฟกัสในส่วนของดัชนีเซ็ตในรอบนี้นะครับ ผมลองตีกราฟแล้วก็ลองดูในหลายมุมมอง ผมก็เห็นว่าตรงบริเวณ 1,250 จุดเนี่ย ก็ดูมีความน่าสนใจนะที่ดัชนีเซ็ตอาจจะลงไปถึงได้นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าดัชนีเซ็ตก็มีการหลุดลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็หลุดจาก 1,300 จุดนะครับ ลงไปสัมผัสอยู่ที่ประมาณ 1,280 กว่าจุดเนาะ แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก ก็เป็นการ rebound ขึ้นมาแบบสั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่ามันก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะมีแรงขายออกมา แล้วก็ ดัชนีเซ็ตอาจจะหลุดตรงบริเวณ 1,280 จุดลงไป แล้วก็อาจจะไปถึงตรงบริเวณ 1,250 จุด ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องมาโฟกัสว่าจะมีแรงซื้อเข้ามารุนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามาดูในกราฟรายเดือนของดัชนีเซ็ตนะครับ ก็ตามที่ผมเคยเป็นห่วงเอาไว้แต่เดือนที่แล้วว่า คือดัชนีเซ็ตเนี่ยมันหลุดตรงบริเวณเส้น MA 200 ในกราฟรายเดือน ก็ลุ้นให้มันขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 ให้ได้นะครับ สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้ ก็ต้องมาลุ้นว่าเดือนนี้เนี่ยเขาจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือได้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดว่ายังไปยืนเหนือไม่ได้เนี่ย ก็น่าลุ้นที่จะ ปรับตัวลงไปได้อีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัยที่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ถ้าเราดูในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายเดือนเนี่ย ก็จะเห็นว่าเส้น RSI ก็ลงมาอยู่ในโซน oversold แล้วนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่เราคิดว่ามันอาจจะลงได้ไม่ลึกก็ได้ แล้วก็อาจจะมีการเด้งกลับขึ้นมาก็ได้ เหมือนในช่วงที่มันผ่านมาที่เคยแบบหลุดตรงเส้น MA 200 แล้วก็ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 200 ได้นะครับ ในกราฟรายเดือน อันนี้ก็คือในส่วนของมุมมองนะครับ ที่ผมมองต่อ ดัชนีเซ็ตในปัจจุบันนะ ก็ยังคงมองว่าเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 แล้วก็จะพบว่าฝั่งที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ยังคงเป็นนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อยนะ ที่ซื้อเข้ามาแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 4,300 ล้านกว่าบาทนะครับสำหรับฝั่งที่ขายออกมาก็ 3 กลุ่มเลยนะครับ ก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะที่ขายสุทธิออกมาประมาณ 2,240 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ Blogger นะขายสุทธิออกมาประมาณ 1,176 ล้านบาท แล้วก็สถาบันนะครับขายสุทธิออกมาประมาณ 886 ล้านบาท เมื่อเรามาดูในส่วนของมูลค่าการซื้อขายทั้งปี 67 นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 แล้วก็จะพบว่าฝั่งที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ยังคงเป็นนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะหรือว่ารายย่อยนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 118,106 ล้านบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นนักทุนสถาบันนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ 3,130 ล้านบาท ก็ยังคงไม่ได้แตกต่างจากรอบที่แล้วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่สถาบันจะเริ่มซื้อเข้ามาแบบหนักๆกันบ้างนะครับ สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะก็ยังหนีไม่พ้นในส่วนของนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ก็ทยอยขายออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ปัจจุบันนะครับ ทั้งปีเนี่ยก็ขายสุทธิออกมาประมาณ 119,272 ล้านบาทนะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ นักทุน Blogger นะครับ ก็ขายสุทธิออกมาประมาณ 1,965 ล้านบาทนะครับ โดยที่ปัจจุบันค่าเงินบาทก็อยู่ที่ระดับประมาณ 36 บาทกว่าๆต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งแนวโน้มของค่าเงินบาทก็ยังคงเป็นแนวโน้มมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงไปอีกนะครับ ก็คล้ายๆกับเดือนที่ผ่านมา แต่ว่า ในเดือนนี้ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะที่ค่าเงินบาทอาจจะเริ่มแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าคือแนวโน้มมันยังคงเป็นเหมือนจะอ่อนค่าลงไปนะ แต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ค่าเงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้นมาได้นะครับ ก็แนวโน้มอาจจะดีกว่าในเดือนที่แล้วที่ผมพูดถึงไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ โอเค ภาพรวมของตลาดหุ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ พอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ของผม ว่าเดือนนี้มี ซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆก็ซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โดยเดือนนี้ผมก็เติมเงินเข้ามาจำนวน 2,000 บาทเช่นเคยนะครับ แล้วก็เดือนนี้ผมอาจจะผิดหวังในส่วนของปันผลของหุ้นบางตัวนะ ที่เหมือนจะมีการประกาศ งดจ่ายปันผลออกมาด้วย ก็เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมอาจจะต้องมาพิจารณาเหมือนกันว่าอาจจะมีการเปลี่ยนหรืออาจจะ drop หุ้นตัวนี้ไว้ก่อนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะไปซื้อหุ้นตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอะไรประมาณนี้นั่นเอง โดยเงิน 2,000 บาทในรอบนี้ผมมีการซื้อหุ้น BTS เข้ามานะครับจำนวน 101 หน่วยนะ ราคาที่ซื้อโดยประมาณนะครับก็คือ 4 บาท 36 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น CPALL นะครับซื้อเข้ามาจำนวน 7 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 55 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น LPH นะครับซื้อเข้ามาจำนวน 100 หน่วย ราคาที่ซื้อก็ประมาณ 4 บาท 64 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT นะครับซื้อเข้ามาจำนวน 35 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 8 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ หุ้น PTT ซื้อเข้ามาจำนวน 12 หน่วย ราคาที่ซื้อก็ประมาณ 33 บาทต่อหุ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเริ่มซื้อหุ้น PT น้อยลงแล้ว เนื่องด้วยราคาของเขาก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างก็อยู่ในระดับที่มันซื้อเยอะไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อแบบเต็มล็อตไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ แนวโน้มที่ปรับตัวขึ้นมามันก็ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เลยมีการ save ความเสี่ยงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นหุ้นที่ดีสำหรับผมอยู่นะสำหรับหุ้น PT ตัวนี้นะครับ ปัจจุบันพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับก็มีหุ้น BTS อยู่ที่จำนวน 3,276 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 8 บาท 55 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 4 บาท 12 สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้หุ้น BTS ของผมก็ติดลบเกินครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ประมาณ 51.81% ก็ถือว่าแบบเยอะมากนะครับ ในตอนนี้เป็นตัวที่ดึงทุกอย่างของผมลงมาเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับ หุ้นต่อมานะครับ CPALL ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 444 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 62 บาท 87 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็คือ 57 บาทต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้ก็ติดลบอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ติดลบไม่เยอะนะครับ ติดลบอยู่ที่ประมาณ 11.34% หุ้น LPH นะครับก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 1,636 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ5บาท12 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานก็อยู่ที่4บาท58 สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้ก็ติดลบนะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 10.62% ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ หุ้น PT มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 3,726 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ6บาท69 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนราคาบนกระดานก็คือ8บาท85 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้ก็บวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันก็บวกอยู่ที่ประมาณ 32.29% และตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ ก็คือหุ้น PTT ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 756 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 36บาท58 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 32บาท25 สตางค์ต่อหุ้น PTT ก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 11.84% นะครับ โดยรวมพอร์ตของผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 11.32% นะ โดยที่ต้นทุนทั้งหมดของผมนะครับ ก็อยู่ที่ 116,887 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็เป็นในส่วนของเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ 2,000 บาทเนี่ยจำนวน 100,000 กับอีก 6,000 บาทนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของปันผลที่ผมมีการได้รับเข้ามา แล้วก็เติมเข้ามาเนาะ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างราคานะครับ ที่ผมเคยมีขายหุ้นออกไปแล้วก็ได้กำไรนะครับ ก็รวมกันเป็นจำนวนเงินประมาณนี้นะครับ ในตอนนี้หุ้นตัวที่ฉุดพอร์ตของผมมากที่สุดก็หนีไม่พ้นในส่วนของ BTS นะครับ ซึ่งก็ส่งผลทำให้พอร์ตของผมเนี่ยมันติดลบค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ หลักๆก็ มาจากหุ้น BTS ตัวนี้นั่นแหละ ก็ยังคิดอยู่นะครับว่า จะเปลี่ยนหุ้นดีไหมหรือว่าจะ drop เอาไว้ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวจะมาแจ้งเพื่อนๆอีกทีนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ ก็ ถามว่าเลือกผิดไหมก็เหมือนจะเลือกผิดแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยอมรับนะในส่วนของหุ้นที่เรามีการเลือกเข้ามา มันก็อาจจะมีถูกมีผิดไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ประกอบกับในส่วนของภาพรวมของ ตลาดหุ้นตอนนี้มันเป็นขาลงด้วยนั่นเอง ก็เลยทำให้ หุ้นมันก็ยิ่งปรับตัวลงมานะครับ ยิ่งหุ้นที่อยู่ใน Set 50 นะยิ่งแล้วเลยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองมาอัปเดตให้ผมได้อ่านบ้างนะครับ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะ ใครที่ ทำมาพร้อมกันกับผม หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำหรือใครที่กำลังคิดว่าจะทำนะครับ ก็ลองมา คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ